ค่ะแค่นี้นะคะ ไปเดินไป ไปเดี๋ยวย่าไปเดินให้ดูให้ ไปเดินไป ไปเดี๋ยวย่าไปเดินให้ดูให้ สำรวจ สำรวจร้านหรือว่า หา เจ้าของเจ้าของเขาอยู่ป่ะเนี่ย ฮะ หญ้าแพรกเยอะเหลือเกิน จะมาดายหญ้านะคะ มีคุณหมาให้กำลังใจอยู่
รอข้าวอ่ะ
ก็ตะกิ้งบอกว่าจะมาเอาอ่าเธอก็กัดมั้งสิ เธอก็กัดมั้ง เจ้าของเจ้าของเขาอยู่ป่ะเนี่ย ฮะ หลานชายนะดูสิ จะเล่นของเล่นอะไรจังก็ไม่รู้ ซื้อจัง แต่ตังก็ไม่ หลง เรียกมาให้หลง แม่ถอนหญ้า เร็วค่ะ ไปไปดูแมคโครไปดูแมคโคร ไปดูแมคโครดิ ไปเอาอะไรเขามาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
ไม่หมดอ่ะ
ไม่มี เล่นของเล่น ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องปีเตอร์เข้ามารับมาดูของ หลง เรียกมาให้หลง แม่ถอนหญ้า เร็วค่ะ ใช้ไก่ตัดไม่มี เล่นของเล่น ไปเดินไป ไปเดี๋ยวย่าไปเดินให้ดูให้ ไปเดินไป ไปเดี๋ยวย่าไปเดินให้ดูให้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องปีเตอร์เข้ามารับมาดูของไปไปดูแมคโครไปดูแมคโคร ไปดูแมคโครดิ ลุกไป ลุกไป ไปแล้วไปแล้วแมคโคร อันนี้มันใช่แมคโครที่ไหนเนี่ย ฮะ มันไม่ใช่แมคโคร เอาไปเก็บ ลุกไป ลุกไป สำรวจ สำรวจร้านหรือว่า หา ลุกไป ลุกไป ใช้ไก่ตัด ไปเอาอะไรเขามาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ไปเอาอะไรเขามาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย อะไรไม่รู้ เจ้าทองก็ เจ้าทองก็ไม่อยู่นะ เหลือแต่เจ้า ไปแล้วไปแล้วหลานชายนะดูสิ จะเล่นของเล่นอะไรจังก็ไม่รู้ ซื้อจัง แต่ตังก็ไม่ใช่ไหมถอนหญ้า ใช่ไหมถอนหญ้า คาบอะไรมาเนี่ยคาบสตังมาหน่อยเด้ ยาแพรกเยอะเหลือเกิน จะมาดายหญ้านะคะ มีคุณหมาให้กำลังใจอยู่ ไปเดินไป ไปเดี๋ยวย่าไปเดินให้ดูให้ ไม่มี เล่นของเล่น ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องปีเตอร์เข้ามาละมาดูของแมคโคร อันนี้มันใช่แมคโครที่ไหนเนี่ย ฮะ มันไม่ใช่แมคโคร เอาไปเก็บ
ผู้ชาย
เจ้าของเจ้าของเขาอยู่ป่ะเนี่ย ฮะไปไปดูแมคโครไปดูแมคโคร ไปดูแมคโครดิ ไปเอาอะไรเขามาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เปิดอ่ะ
ใช่ไหมถอนหญ้า ใช่ไหมถอนหญ้า คาบอะไรมาเนี่ยคาบสตังค์มาหน่อยดิ อ่าเธอก็กัดมั้งดิ เธอก็กัดมั้ง ลุกไป ลุกไป
ชุดไทย
เจ้าของเจ้าของเขาอยู่บ้านเนี่ย ฮะ ใช้ไก่ตัด ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องปีเตอร์เข้ามาละมาดูของ
ชุดไทย
เจ้าของเจ้าของเขาอยู่บ้านเนี่ย ฮะ ไปเดินไป ไปเดี๋ยวย่าไปเดินให้ดูให้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องปีเตอร์เข้ามาละมาดูของ ไปแล้วไปแล้วตัดหญ้าเนี่ยไหมเนี่ยกัดเนี่ย ความน่ารักความไร้เดียงสา ขี้ซน แมคโครตรงไหนเนี่ยอันนี้มันใช่แมคโครไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็จะเอาทำไม ของ ค่ะแค่นี้นะคะ อะไรไม่รู้ เจ้าทองก็ เจ้าทองก็ไม่อยู่นะ เหลือแต่เจ้าไปไปดูแมคโครไปดูแมคโคร ไปดูแมคโครดิ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องปีเตอร์เข้ามาละมาดูของ สำรวจ สำรวจร้านหรือว่า ค่ะ ไปเอาอะไรเขามาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
ไม่หมดอ่ะ
แมคโคร อันนี้มันใช่แมคโครที่ไหนเนี่ย ฮะ มันไม่ใช่แมคโคร เอาไปเก็บ อะไรไม่รู้ เจ้าทองก็ เจ้าทองก็ไม่อยู่นะ เหลือแต่เจ้าแมคโคร อันนี้มันใช่แมคโครที่ไหนเนี่ย ฮะ มันไม่ใช่แมคโคร เอาไปเก็บ แมคโครตรงไหนเนี่ยอันนี้มันใช่แมคโครไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็จะเอาทำไม แม่ถอนหญ้าเนี่ย เอาไหม ตัดหญ้าเนี่ยตัดหญ้าเราตัดหญ้าเนี่ย สำรวจ สำรวจร้านหรือว่า หา ไปแล้วไปแล้ว หลง เรียกมาให้หลง แม่ถอนหญ้า เร็วเข้า ใช้ไก่ตัด ช่วยแม่ถอนหญ้า ช่วยแม่ถอนหญ้า คาบอะไรมาเนี่ย